ออร่าจับวุ้นเส้นวิริฒิพาสวมชุดแต่งงานงดงามแบบไทยๆ ต้องบอกเลยว่าเตรียมตัวสละโสดอีกหนึ่งคนสำหรับวุ้นเส้นวิริฒิพาที่ถูกแฟนหนุ่มไฮโซนักธุรกิจสุดหล่อรุ่นน้องอย่างนิกธนภูมิกุลทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากคบหาดูใจกันมานานถึงสี่ปีท่ามกลางเพื่อนพ้องในวงการเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างล้นหลามล่าสุดวุ้นเส้นในลุคเจ้าสาวแสนสวยใส่ชุดไทยสีม่วงสุดหวานละมุนโดยทางด้านห้องเสื้อชื่อดังที่เนรมิตความงามให้กับเจ้าสาวและดาราสาวหลายคนรวมถึงตัววุ้นเส้นว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปด้วยเห็นแค่ตัวอย่างวุ้นเส้นแค่ชุดเดียวแต่เรียกว่าสวยตั้งแต่หัวจรดเท้าจริงๆเลยค่ะนี่แค่ลองชุดยังสวยขนาดนี้รอชมเจ้าสาวแสนสวยในวันแต่งงานจริงได้เลยต้องสวยสะกดทุกสายตาแน่นอนสวยตะลึงออร่าเจ้าสาวจับงดงามแบบไทยๆ